See a better version of my side. I'm like a feather, now I feel so light. 무엇을 원해 원해 뭐든 다 줄게 for sure. I'm reborn. Now I've come back to
Hi students, welcome to English subject. How are you? Are you okay? Are you ready to learn? ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็พบกับคุณครูยอดในรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานชั้นป .6 ค่ะ ค่ะ ก็วันนี้เนี่ยค่ะ สาระจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวไปพบกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับเนื้อหาสาระในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกลงสมุดนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้คือนักเรียนสามารถบอกความชื่นชอบของสิ่งต่างๆได้ นักเรียนสามารถเขียนบอกความชื่นชอบของสิ่งต่างๆได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกันก่อนเลยค่ะ Room ห้อง Room ห้อง Book หนังสือ Book หนังสือ Color สี Color สี Food อาหาร Food อาหาร Drink ดื่ม Drink ดื่ม TV program รายการทีวี TV program รายการทีวี Pet สัตว์เลี้ยง Pet สัตว์เลี้ยง Subject วิชา Subject วิชา Sport กีฬา Sport กีฬา Fruit ผลไม้ Fruit ผลไม้ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกกันค่ะ ค่ะ นะคะสำหรับแบบฝึกนะคะ ก็ให้นักเรียนเขียนลงสมุดแล้วก็เติมข้อความที่หายไปค่ะ ก็คือเขียนย่อหน้าเขียนกลางหน้ากระดาษว่า my favorite things สิ่งต่างๆที่ฉันชื่นชอบนะคะ Hello my name is นะคะ อันนี้ก็แปลว่าสวัสดี ก็แล้วก็ตามด้วยชื่อนักเรียนฉันชื่อนะคะ แล้วก็ my nickname is แล้วก็ตามด้วยชื่อเล่นของนักเรียนค่ะ I am แล้วก็ตามด้วยอายุ I am in ประถม 6 slash แล้วก็ตามด้วยชั้นของนักเรียน นักเรียนอยู่6/1 หรือ6/2 นักเรียนใส่ไปนะคะ แล้วก็ประโยคนี้ก็จะแปลว่า I tell about your favorite things เดี๋ยวฉันจะมาบอกกับเธอนะว่าสิ่งที่ฉันชื่นชอบคืออะไร โอเคค่ะ ก็คืออันแรกก็จะเป็นอะไรคะ my favorite book ก็คือหนังสือที่ชอบนั่นเอง ต่อไป my favorite color is ผลไม้ที่ชอบค่ะ my favorite food is อาหารที่ชอบ my favorite pet is สัตว์เลี้ยงที่ชอบ my favorite subject is วิชาที่ชอบ and my favorite sport is และ กีฬาที่ชอบนะคะ นักเรียนก็ลอกข้อความที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ตรงที่คุณครูบอกว่าเป็นภาษาไทยนักเรียนก็เขียนภาษาอังกฤษแทนภาษาไทยไปนะคะ โอเคค่ะ นักเรียนยากไหมคะสำหรับใบงานนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ โอเคค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับนักเรียนที่ตั้งใจทำงานนะคะ แล้วก็ ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วอะไรยังไงก็ถ่ายรูปส่งมาในไลน์แล้วก็เพิ่มในอัลบั้มของตนเองได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับใบงานนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย กู๊ดบายค่ะ